สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราไปเก็บพริกด้วยกันนะคะ พริกดกมากเลย <laughs> ต้องเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บเนี่ยเดี๋ยวเขาแดง พอแดงเสร็จแล้วก็ร่วง <laughs> เดี๋ยวไปเก็บนะคะ ไปเก็บด้วยกันเนาะ เตรียมอุปกรณ์อันนี้มาเลย <laughs> ใหญ่กว่าหน้า <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บพริกด้วยกันนะคะ ไปค่ะ เยอะมากเลยค่ะ <laughs> นี่พริกแค่ต้นเดียวเนาะ นี่ต้นเดียวค่ะ ต้นตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าบ้านนี่แหละ บอกโอ้โห ดกมาก ดกมากๆเลย เนี่ยค่ะ ต้นเดียว <laughs> โอ้ย เยอะแยะมากมาย ดกค่ะ ดกจริงๆเลย เนี่ยค่ะ ดกมาก ได้มะนาวมา2ลูกเลยค่ะ <laughs> ดกมากๆเลย เก็บเหนื่อยเลย <laughs> เก็บพริกต้นเดียวเหนื่อยเลยค่ะ <laughs> อันนี้ค่ะ เยอะแยะมากมายก่ายกอง <laughs> อันนี้เป็นน้ำกระชาย <laughs> น้ำกระชายต้มกระชายแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ เอาไว้เวลาเนาะ ร้อนๆอะไรเงี้ย ดื่มแก้กระหาย <laughs> ถ้าเราอยากให้มีรสชาตินิดนึงเราก็น้ำผึ้งใส่นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำกระชายเพียวๆ ชื่นใจดีค่ะ กลิ่นกระชายเนี่ย มันทำเหมือนมันทำให้เราสดชื่นนะ ถ้าว่าไปแล้วนะ <laughs> ที่บ้านเนี่ย เรียกง่ายว่าแทบไม่มีรถผ่านนะคะ รถยนต์นะคะ ไม่มี <laughs> ฉะนั้นเวลามีรถยนต์ผ่านมาทีเนี้ย น้องหมาเราตื่นเต้นมาก คือเรียกง่ายว่าเขา คือเนาะ เหมือนถ้าว่าไปแล้ว <laughs> น้องหมาบ้านป่า <laughs> คือทางที่เลยไปจากตรงจุดนี้นะคะ มันติดภูเขาละเนี่ยเลยไปก็มีบ้านแค่สองหลังแล้วก็ติดภูเขาแล้วค่ะ ก็มีบ้านหลังเนี้ยที่เขาอยู่แล้วก็อีกถัดไปก็ไม่มีใครอยู่ เพราะว่า เรียกไงว่าเขา เจ้าของเขาไม่ได้อยู่อะค่ะ แล้วก็เป็นภูเขาเลย ติดภูเขาเลยอะค่ะ ฉะนั้นนานๆทีหนึ่งก็จะมีรถวิ่งผ่านไปมา พอรถผ่านไปมาน้องหมาเรานี่ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมาก คือเหมือนเห็นอะไรนวัตกรรมใหม่ <laughs> เอ็นดู <laughs> ชื่นใจค่ะ อันนี้พริกนี่เดี๋ยว จะลองเอาใส่ขวดนะคะ ใส่ขวด เพราะว่าเคยดู ในช่องของเพื่อนๆเนี่ยนะคะแต่จำไม่ได้เนาะว่าเป็นช่องอะไร เขาก็เรียกไงว่าเขาถนอมอาหารด้วยการใส่ขวด ใส่ขวดน้ำเนี่ยขวดพลาสติกเนี่ยค่ะแล้วมันเก็บได้นาน เก็บได้นานมากแล้วมันก็ยังสดอะไรประมาณนี้ ทีนี้ คือตัวเองเนี่ยพูดง่ายๆว่าเวลาที่เราเก็บทีนึงเราก็จะใส่ไว้ในช่องฟรีซ คือช่องฟรีซมันก็นานนะคะ นานมาก แต่ว่าประเด็นคือว่าพอเราเอาออกมาเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นน้ำแข็ง <laughs> เขาก็จะละลายใช่ไหมคะพริกมันก็จะอ่อนอ่อนแล้วก็ มันก็นะอาจจะทำให้เสียรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารสชาติก็ยังเหมือนเดิมคือเผ็ดเหมือนเดิม <laughs> แต่อันเนี้ยเดี๋ยวลองดูโหนี่มันเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยตะกร้านี่ตูดลึกนะคะเนี่ย <laughs> เห็นตะกร้าไหมคะ <laughs> ตะกร้าเราตูดลึก <laughs> ฉะนั้นอันนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> เก็บมาเยอะมาก <laughs> เยอะมากๆเลย พริกเรา <laughs> เยอะมากจริงๆค่ะ เยอะจริงๆมะนาวลูกอีเบ้งเหมือนกันค่ะเนี่ย <laughs> ลูกมะนาวแล้ว <laughs> ได้มะนาวมาด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็จะลองดูวิธีการที่บอกกันนะคะ คือใส่ขวดพลาสติกแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นดูเนาะ เผื่อจะได้ผล <laughs> ถ้ามันได้ผลก็ดีเนาะถ้าว่าไปแล้วว่ามันเป็นการถนอมอาหารที่ดีมากๆเลย ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยค่ะ เห็นเขาเอาใส่ขวดค่ะ ใส่ขวดพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบมะกรูดคือทุกอย่างใส่ขวดแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นเดี๋ยวเราต้องลองดู <laughs> อันนี้แหละคือผลของการ ติดตามช่องเนาะแล้วก็ดูเพื่อนๆทำอะไรเงี้ยบางทีมันได้เทคนิคอะค่ะ เทคนิควิธีการ หลายๆอย่างเนาะหลายๆเรื่องหลายๆราวอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเห็นแล้วเราก็มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วย <laughs> ก็ดี <laughs> ก็อันนี้ค่ะเป็นวิถีชีวิตที่เราสามารถทำได้ <laughs> ทำได้ไม่ยุ่งยากด้วย เมื่อสักครู่เนี่ยเดินไปที่ครัวด้านนอกอะค่ะ เห็น <laughs> น้อยหน่าข้างบนมันสุกแล้วค่ะ แล้วมันหล่นมาสองลูก ลูกใหญ่มาก แล้วก็เลยเงยหน้ามองขึ้นไป โอ้โห เยอะเลย <laughs> เยอะเลยค่ะ คิดว่าต้องเอาลงแล้วแหละวันเนี้ย คุณเคนแก โดนไม่ทราบตัวอะไรต่อย น่าจะเป็นพวกต่อหรือพวกแตนอะไรอย่างนี้แหละ ต่อยแกแล้วมือแกบวม เราก็ไม่ค่อยอยากจะรบกวนแก เดี๋ยวดูอีกทีว่าเราจะเอาลงได้วันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ แต่ว่าโหลูกมันใหญ่มาก ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ร่วงลงพื้นเนี่ย โอ้โหแบบเห็นแล้วเสียดาย <laughs> แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วตัวเองก็ทานไปเยอะหรอก มันหวานหวานมากค่ะ ก็เนาะ <laughs> ชีวิตเราอยู่แบบง่ายๆ <laughs> ง่ายๆ สบายๆ ตามสไตล์เลยค่ะ <laughs> บ้านนี้เขาเรียกบ้านฝรั่ง <laughs> น้องๆแถวนี้ แถวแถวอะไรอะร้านสะดวกซื้อหรือว่าพวกที่เขามาส่งของเขาทราบว่าบ้านนี้เป็นบ้านฝรั่งเขาเรียกบ้านฝรั่งเราก็เลยโอเคเนาะบ้านเรามีเอกลักษณ์ <laughs> บ้านฝรั่ง <laughs> ก็อันเนี้ยค่ะที่เป็นที่มาที่ทำคลิปหลายๆคลิปเนาะเป็น อะไรวิถีชีวิตของบ้านฝรั่งชนบทนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจตลอดมานะคะ ยังไงก็ขอทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกันนะคะ ติดตามชมต่อไปนะคะใน jendinine on my way ค่ะ อันนี้เลยค่ะ แบ่งให้เพื่อนๆไปทานนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ